มาออกแล้ว ขณะนี้ เพราะพิงเป็นตัวนำ พรพัชชาเป็นตัวที่สองสามโชคที่สามกูดคอนโทรลที่สี่ แฮปปี้โกลที่ห้า ตอนนี้พอพิงเป็นตัวนำแฮปปี้โกลเป็นตัวที่สองพลอยเพชรแพรวที่สาม กูดคอนโทรลที่สี่สามโชคที่ห้า ที่โค้งไปสามพอพิงเป็นตัวนำ แฮปปี้โกลเป็นตัวที่สองพลอยเพชรแพรวที่สาม กูดคอนโทรลที่สี่สามโชคที่ห้าต่อเป็นพรพัชชา ดวงศรีรามซานี ที่โค้งไปสิบออกทางตรง พอพิงเป็นตัวนำ อันนี้พอพิงเป็นตัวนำพลอยเพชรแพรเป็นตัวที่สอง แฮปปี้โกนที่สาม คดีพอพิงเป็นตัวนำ พลอยเพชรแพรวที่สองแฮปปี้โกนที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ เพราะพิงเป็นตัวนำ พรพัชชาเป็นตัวที่สองสามโชคที่สามกูดคอนโทรลที่สี่ แฮปปี้โกลที่ห้า ตอนนี้พอเพลงเป็นตัวนางแฮปปี้โกเป็นตัวที่สองพลอยเพชรแพรวที่สาม กูดคอนโทรลที่สี่สามโชคที่ห้า ที่โค้งไปสามพอพิงเป็นตัวนำ แฮปปี้โกนเป็นตัวที่สองพลอยเพชรแพรวที่สาม กูดคอนโทรลที่สี่สามโชคที่ห้าต่อเป็นพรพัชชา ดวงศรีรามซานี ที่โค้งไปสิบอกทางตรง พอพิงเป็นตัวนำ อันนี้พอพิงเป็นตัวนำพลอยเพชรแพรเป็นตัวที่สอง แฮปปี้โกนที่สาม คราวนี้พอพิงเป็นตัวนำ พลอยเพชรแพรวที่สองแฮปปี้โกนที่สาม
พอพิงนำม้วนเดียวเลยเยอะแม่